ถือและรู้กิตติศัพท์เรื่องหลวงพ่อรวยถึงแม้เราจะไม่เคยเจอแต่พอ เลทท่านรู้สึกว่ามันมีมูลค่ามาก นะครับมีมูลค่าไม่ใช่มูลค่าทางเงินนะ มูลค่าทางจิตใจ แล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่า นับถือหลวงพ่อรวยด้วยนะครับผมนะฮะและนี่วันนี้ก็ได้ รุ่นรวยโภคทรัพย์นะฮะจากฝีมือช่างสุดยอดที่สุดของประเทศไทย นะครับผมนั่นคือ ช่างอะไรครับ ช่างอะไรครับ
ช่างเถอะคนงามขอปล่อยตามตามวาสนา
นี่นะฮะ ก็จะเป็นช่างมันจะบ้าเหรอพี่เบิร์ดต่อหน้าพระเจ้ามาเล่นมุก
ช่างน้อย ช่างน้อย
เอาประชาท่านบอกไหม
<laughs> นะฮะจากคุณอาช่างน้อยนะครับที่ผมบอกเลยว่า หลายหลายหลายคนหลายหลายเส้นแล้วนะที่หลายรุ่นแล้วนะที่ที่ผ่านจากมือของอาช่างน้อยนะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างพ่อวันนี้
โอ้สง่าเลยรุ่นนี้ขอบคุณมาก ขอบคุณช่างน้อยครับ ของหลวงพ่อด้วยครับ
อ่าพี่เบิร์ดจ๋า
พอจะมีห้าอันในครอบครัว
รวยโภคทรัพย์นะครับผมนะขอให้บารมีหลวงพ่อรวยคุ้มครองทุกท่านให้โชคดีมีชัย
แต่ใครไม่มามาเจอแน่
ครับ
ร่ำรวยเหมือนชื่อของหลวงพ่อนะครับผม
ครับผม
ครับ
สาธุอะไรรวยรวย
สาธุครับผม ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย